หนองคายอาสา
ใช่
หนองคาย
เมืองพญานาค
ของนายกอา
ก็มีส่วนร่วมครับเป็นตัวแทนจากโพนพิสัย
ครับ
เที่ยวนี้จะพบกับเทพนาวา เรือดีจากชมรมโอเคครับเรือดีจากชมรมเรือพายจังหวัดบึงกาฬ
พี่ท็อป
จ๋าน้องเอิร์ธจ๋า
เมื่อกี้ท่านมาบอกว่า
ว่า
เรือที่จะทำการแข่งขันทุกๆลำ
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าชุดนรข ท่านบอกว่าเรือที่จะทำการแข่งขันทุกๆลำให้นำเรือขึ้นไปจุดปล่อย
ไปลอยลำเหนือจุดปล่อย
ขึ้นไปได้เลยขึ้นไปทั้งหมดเลยเตือนดีๆแล้วนะแต่สะพายปืนด้วยเที่ยวนี้โอ้ยมัน
ครับ ฮะ อย่างนั้นเลยหรือ
ครับลองน้ำที่หนึ่งครับ
โอ้
รับจากพี่เอฟ
ยังไม่เอาครับพี่
ขอบคุณดีเจป้อมขอบคุณคนคุมมิกคุมเสียง ที่ปรับเสียงได้ชัดเจนแจ่มใสเรือทั้งคู่ กำลังลอยลำเข้าเทียบ
เอา เทียบทุ่นแล้ว
เรามาดูเรือคู่นี้ขวัญบัจโบบอกว่ามันความสะใจมาเกิดขึ้นเพราะว่าตามตารางการแข่งขันคู่แรกขวัญบัจโบ
ร่องน้ำ ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำข้างในครับเทพนาวาหรือว่าเทพเรือเก่งของโพนพิสัยครับบอกได้เลยว่าวันนี้ครับมาไกลครับจากนนครับชมรมเรือพาย กีฬาจังหวัดบึงกาฬครับวันนี้โคจรมาพบกับเรือนาคาท่าหลวงจาก บ้านท่าหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
โอ้ไม่ใช่ท่าหลวงพิจิตรนะไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ออส
ไม่ใช่
ทั้งคู่
ครับ
ลอยลำตุ้แนวตุ้แนวเข้าเทียบทุ่นแล้ว
แหมลอยลำตุ้นแนวตุ้นแนวเป็นไงวะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่องได้ไหมลอยลำตุ๊บป่องตุ๊บป่องได้ไหม
ภาษา
ตุ๊บแนวตุ้แนวตุ้แนวนี่หลานสาวชอบพูดทับทิมสยามมันชอบตุ้แนวตุ้แนว
ครับหลังจากคู่นี้แล้วให้คู่ที่สองครับหรือว่าคู่ที่สามตารางการแข่งขันนั้นว.เจริญจะพายกับเพชรมงคล
ครับ ว.เจริญ พชรมงคล
ศึกภายในใหญ่หลวงนัก
ไม่มีเพชรแต่เป็นพชรมงคล
แต่ว่าศึกต่างจังหวัด จะหนักหนาขนาดไหน เพราะว่าเรือเทพนาวานั้นเจอเรือเก่งจากโพนพิสัยหนองคาย และเป็นเรือของท่านอดีตนายกชุมพลครับท่านบัญญัติบูชากุลทราบข่าวว่าปัจจุบันนี้ผันตัวเองไปเป็นโปรโมเตอร์ที่เชียงคานครับจังหวัดเลยในวันที่ 26 27 กันยายนนี้ปลายเดือนนี้ไปเป็นกำลังใจโปรโมเตอร์คนใหม่จากหนองคายครับ
ครับ
นายกอาหรืออดีตนายกบัญญัติบูชากุลหรือว่าท่านนายก หรือว่าทีมงานอันแข็งแกร่งจากเมืองเพชรร่วมกับร้อยตำรวจเอกสวัสดิ์วัฒนะ
อีกแล้วครับท่าน
รายการนี้ใหญ่ครับ
ใหญ่
เอาละครับเดี๋ยวมาชมเรือคู่นี้
เดี๋ยวมาดูครับ นิ่งแล้ว ต่างคนต่างนิ่ง
ครับ
แต่ในหัวยังยกไผ่
ยังไม่พร้อม
โดกเด็กบอกว่า ผมยังไม่พร้อม
ดูที่ว่า
กำลัง ตกแต่งหัวเรือหางเรือให้เข้าระบบระเบียบกรรมการสั่งลงพาย
ลงพายแล้ว
ลงพายแล้ว
คนบึงกาฬเชียร์
มาแล้
เอาละเว้ยเรือบึงกาฬเชียร์ฝั่งไหนเรือหนองคายเชียร์ฝั่งนอกต่างคนต่างใส่กันมากระจุยกระจายหัวพายท้ายเปิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำใสในเมื่อต่างคนต่างพี่ตีตื้นขึ้นมาในเมื่อร่องน้ำแดงๆร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งนี้เรือเทพนาวาเทพนาวาเทพนาวาจากบึงกาฬจากบึงกาฬโรงเรียนชมรมเรือพายบึงกาฬจะพายแรงจะแสงขึ้นมาแต่มองตามสายตาเรือหนองคายเรือหนองคายเทพนาคาท่าหลวงนาคาท่าหลวงยังหนีอยู่ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่เรือหนองคายพายแล้วก็ส่งพายแล้วก็ส่งพายแล้วก็ส่งส่งได้ส่งไปส่งได้ส่งไปแต่ถ้าส่งไม่ได้ตายคาน้ำโขงแน่นอน
ว
ผ่านมาระยะทางประมาณ200 เมตรแรกครับดูที่ว่าเรือดีจากจังหวัดหนองคายเจอกับจังหวัดบึงกาฬดูที่ว่าเรือหนองคายเรือหนองคายในน้ำนาคาท่าหลวงที่อยู่ล่างน้ำฝั่งที่สองฝั่งสีน้ำเงินครับดูที่ว่าเรือดีไม่ธรรมดาเรือดีจากเมืองมหาประตูสู่อินโดจีนถิ่นวีรกรรมป่าพ่อของหลวงพ่อพระไสยบั้งไฟพญานาคราชสองสะพานสองสะพานสะพานสองชาติไทยลาวฝั่งโขงยาวที่สุดแห่งสยามดูที่ว่าคู่นี้ในเมื่อเจอเรือบ้านไกลเรือนเคียงจังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่77เรือดีในน้ำเรือดีในน้ำเทพนาวาจากชมรมเรือพายกีฬาจังหวัดบึงกาฬและอัดไรฟัดซัดกันมากลางลำน้ำโขงน้ำโขงกระซวกแล้วดูสิว่าระยะนี้ผ่านมาประมาณ300ไปแล้ว300ไปแล้วนาคาท่าหลวงนาคาท่าหลวงยังนำมายุกกาบเหลืองกาบสีเหลืองจับได้ผายสักไหนไอ้หนุ่มหนองคายไอ้หนุ่มหนองคายยังหนีอยู่ว่ายังไงชาวบึงกาฬต้องส่งกำลังใจและเชียร์ให้เรือดีให้เรือดีในน้ำเทพนาวาเทพนาวารู้สึกว่าเที่ยวนี้จะตามทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วมองตามสายตาอยู่ในขณะนี้เรือดีไอ้หนุ่มหน้ามนคนทนที่ใสอยู่ในร่องน้ำที่สองฝั่งอนุในน้ำทีมงานนาคาข้าหลวงจะผายบนห่วงบนใจหรือไม่เมื่อเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าในน้ำเทพนาวาเปิดบ้านต้อนรับเทพนาวาเปิดบ้านต้อนรับครับดูซิว่าเที่ยวนี้ดูซิว่าถ้าเกิดว่าเทพนาวาชนะเที่ยวนี้ก็ชนะต่อหน้าท่านสงศักดิ์แต่ถ้าแพ้ก็แพ้ต่อหน้าท่านสงศักดิ์นี่แหละครับพี่น้องเพราะมันเป็นเจ้าถิ่นเจ้าท่าไอ้หนุ่มหนูน้อง
ตอนนี้ฟังท่านสมศักดิ์ก่อนกันแล้วกันครับพี่น้อง
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ สัวัสดีครับ
บ
ผมโอ๊ตนะครับ
ผมโด่งครับ
วันนี้โอ๊ตและโด่งนะครับ จะมามอบนะฮะกิจกรรมดีๆตอนนี้เราอยู่เวทีย่อยของเรา เวทีนี้ทำไงครับน้องโด่ง
ใช่ครับ เวทีนี้นะครับก็ทุกคนนะครับก็ จะ
มีสิทธิ์ลุ้น
มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้งานยิ่งใหญ่แห่งปีแบบนี้ครับ เรามีกิจกรรมเชียร์เรือลุ้นโชคกับคุณ
แว่นฟ้านะครับ
แว่นฟ้าราศีของเราขอเสียงปรบมือด้วยครั นี
นะครับ
่และแน่นอนครับวันนี้ท่านประธานของเรานะครับได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีด้วยเราลุ้นกับเราแล้วก็วันนี้คุณแว่นฟ้าครับพร้อมที่จะมามอบรางวัลให้กับผู้ที่มาร่วมเชียร์เรือในปีนี้โอ้โหน้องโด่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นยังไงบรรยากาศคึกคักมากๆเราเริ่มแจกรางวัลลุ้นโชคนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
วันนี้ ใช่ครับ
ใช่นะครับแล้ววันนี้ครับคุณแว่นฟ้าทองศรีนะครับได้มามอบโชคในรอบแรกของเราในวันนี้ช่วงเช้านี้นี่ รางวัลแรกครับคุณแว่นฟ้ากติกาบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าเราจะประกาศชื่อจากคูปองที่ทุกท่านได้เขียนส่งลงมาแล้วเราจะประกาศชื่อต้องอยู่ในงานเท่านั้นเราจะรับ1 ถึง 3นะฮะรางวัลแรกคือแหวนทอง1วงนะ
ว้าว
แหวนทองคำนะครับ1รางวัลคุณแว่นฟ้าจับแล้วใช่ไหมฮะ
เรามารอลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีคนแรกของเราจะเป็นใคร
เอาละ ผมจะบอกว่าน้องโด่งพี่ยังมือสั่นแทนเลยเพราะอยากได้ด้วย
โอ้ ใช่ครับ
และรางวัลแรกนะครับคุณแว่นฟ้าได้มอบรางวัลแหวนทองคำ1รางวัลผู้โชคดีได้แก่คุณ ต้องอยู่นะ คุณสุนทรนะคุณสุนทรอายุ59ครับคุณสุนทรแต่ว่าพอดีคุณสุนทรไม่ได้เขียนนามสกุลไงคุณสุนทรอยู่ไหมฮะ
อยู่ไหมครับคุณสุนทร
เลขเบอร์โทรศัพท์09485